พี่น้องผู้ที่ศรัทธามั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้อง ผู้ที่กำลังเจริญรอยตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบนพื้นฐานความเข้าใจของบรรดาซอฮาบะห์ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้ผมนะครับได้มีโอกาสมาในสถานที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ ได้มาพบปะพูดคุยกับพี่น้องผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ทำให้พวกเรายังมีลมหายใจมีชีวิตชีวาอยู่ท่ามกลางวิกฤต ครับที่เป็นวิกฤตที่หนักหน่วงสำหรับบรรดาพวกเราชาวไทยในบ้านเมืองนี้นะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้สิ่งที่ผมจะได้นำเสนอกับพวกเรานะครับทุกๆคนเป็นเรื่องราวที่ง่ายๆนะครับผมชอบพูดเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับพวกเราทุกคนมีความสำคัญกับบรรดาบุคคลที่เป็นผู้บังคับบัญชาเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยต้องขึ้นไปรับวะฮีด้วยกับตัวของท่านเอง ศาสนกิจหลายๆประการในศาสนาอิสลามนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้รับวะฮีผ่านท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลาม แต่ศาสนกิจเดียวถ้าพี่น้องไปศึกษาดูในประวัติศาสตร์พี่น้องจะทราบว่ามีศาสนกิจเดียวเท่านั้น ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสั่งใช้ให้ญิบรีลอะลัยฮิสสลามนำพาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับ นั่นก็คือการละหมาด แต่ประเด็นที่ผมจะพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้ก็คือการละหมาดของเรากับของเขานี่มันต่างกันมันต่างกันยังไงแล้วการละหมาดของใครพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ การละหมาดเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกๆคนที่อาเกนบาเล็ก ที่มีวุฒิภาวะ บรรลุศาสนภาวะ พวกเขานะครับจะต้องทำการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานบทบัญญัติในเรื่องของการละหมาดในช่วงแรกนี่พี่น้องครับ ช่วงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปรับวะฮีการละหมาดเนี่ยห้าสิบวักตูหรือห้าสิบเวลาด้วยกัน แต่ก็ถูกนะครับนบีท่านอื่นๆเนี่ยคัดค้านแล้วก็บอกว่ามุฮัมมัดประชาชาติของท่านเนี่ยทำไม่ได้หรอกวันหนึ่งห้าสิบเวลานี่มันหนักเกินกว่าประชาชาติของท่านจะจำจะทำได้ก็ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นขึ้นไปทูลกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปนำเสนอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะลดหย่อนผ่อนปลนจนกระทั่งได้มาหยุดอยู่ที่ห้าวักตู แต่ภาคผลบุญที่พวกเราทุกคนจะได้รับยังคงเป็นห้าสิบวักตูเหมือนเดิมพี่น้องครับนี่คือความประเสริฐ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าหากว่าเราไปศึกษาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานพี่น้องครับองค์การหลายๆองค์การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความสำคัญของการละหมาดกล่าวถึงสิ่งต่างๆที่เป็นฟาฎอเอลเป็นความประเสริฐของการละหมาดมันมากมายเหลือเกินพี่น้องครับเพราะว่าสิ่งนี้มันคือสิ่งที่สำคัญไงล่ะครับอัลลอฮ์จึงกล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้มากมายในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานหรือแม้ว่าจะเป็นหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ระบุเอาไว้ในเรื่องของรายละเอียดตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการที่จะเข้าเวลาของการละหมาดจนกระทั่งเริ่มปฏิบัติ เริ่มปฏิบัตินะครับการตักบีรอตุลอิหรอมเป็นต้นไปพี่น้องครับพี่น้องเชื่อไหม ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถูกระบุเอาไว้ทั้งในอายะห์อัลกุรอานนะครับจะพูดโดยรวมๆแต่ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บรรดาซอฮาบะห์ได้ร้อยเรียงแล้วก็นำมาพูดคุยนะครับกับบรรดาคนในยุคหลังๆเนี่ยเป็นรายละเอียดที่สมบูรณ์แบบมากๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ครั้งหนึ่งพี่น้องครับศ็อลลูกะมารอไอตุมูนีอุศ็อลลีพวกท่านทั้งหลายจงละหมาดเฉกเช่นเดียวกับที่พวกท่านเห็นฉันละหมาด มันแปลกนิดหนึ่งพวกเราเป็นคนเป็นอุมมะห์ในยุคสุดท้ายที่ไม่เคยเจอนบีไม่เคยพบนบีแต่พวกเราจะละหมาดให้เหมือนนบีได้อย่างไรพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดนะครับสิ่งที่เราต้องพิจารณาเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันถูกรายงานเอาไว้ทั้งในโองการอัลกุรอานทั้งในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผมขออนุญาตหยิบยกสักนะครับสองสามซูเราะห์ด้วยกันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะกีมุสศอลาตะอินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนะกิตาบัมเมากูตาอันนี้อยู่ในซูเราะห์อันนิสาโองการที่หนึ่งร้อยสามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับจงดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดนักวิชาการบอกอายะห์อัลกุรอานโองการเนี่ยนะครับเป็นโองการที่บ่งบอกให้รู้ว่าการละหมาดเป็นฟัรดูเป็นความจำเป็นเหนือบรรดาผู้ศรัทธาเหนือบรรดามุสลิมทุกคนที่อาเกนบาเล็กที่บรรลุศาสนภาวะแล้ว ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดนะครับอินนัสซอลาตะแท้จริงการละหมาดนั้นได้ถูกกำหนดให้กับบรรดาผู้ศรัทธานะกิตาบัมมากูตาถูกกำหนดเอาไว้ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาแบบชัดเจนตายตัวแน่นอน เวลาเราก็ทราบนะครับจำนวนรอกะอัตเราก็รู้แล้วก็สุนนะห์ต่างๆฟัรดูต่างๆสิ่งต่างๆที่ถูกรายงานเอาไว้ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันยากเหลือเกินพี่น้องครับในการที่พวกเราคนหนึ่งคนใดลูกหลานของมุสลิมคนหนึ่งคนใดจะปฏิเสธในเรื่องของการละหมาดพี่น้องครับมันเป็นไปไม่ได้เลยภาษาอาหรับเขาเรียกมุสตะฮีล นะครับภาษาอังกฤษเขาเรียก impossible มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนคนหนึ่งจะปฏิเสธในเรื่องของการละหมาดเพราะเรื่องของการละหมาดถูกระบุเอาไว้ทั้งในคัมภีร์อัลกุรอานในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการกระทำของบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ริดวานุลลอฮุอะลัยฮิม พี่น้องครับ แต่ก็ยังมีนะ ยังมีนะครับยังมีลูกหลานของพวกเราบางคนที่ยังไม่ยอมละหมาด ลูกหลานของพวกเราหลายต่อหลายคนที่ยังทิ้งละหมาด ยังมีนะครับพวกเราพี่น้องของเราญาติโกโหติกาของเรายังไม่สนใจใยดีกับเรื่องของการละหมาดทั้งทั้งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาระบุในเรื่องนี้เอาไว้ชัดเจนแค่เพียงอายะห์เดียวเนี่ยที่นักวิชาการหยิบยกมาแล้วก็ผมนำมาเสนอให้กับท่านพี่น้องเนี่ยมันเพียงพอแล้วพี่น้องครับกับการที่เราจะต้องปฏิบัติศาสนกิจชิ้นนี้กับการที่เราจะต้องทำการละหมาดตามบทบัญญัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเพราะการละหมาดมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับเตาฮีดมันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับอัลอากีดะห์มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับการศรัทธาของพวกเราทุกๆคนบนโลกใบนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแยกเลยนะครับจำแนกคนที่ศรัทธากับคนที่ปฏิเสธศรัทธามันตะรกะศอลาตะมุตะอัมมิดันฟะกัดกะฟร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่ทิ้งละหมาดด้วยกับเจตนาที่จะทิ้งนะ ท่านนบีบอกเลยครับยืนยันในคำพูดคำนี้เลยเพราะคำว่าฟะกอดเข้ากับเฟียมาดีหรือเข้ากับคำกริยาที่เป็นอดีตหมายถึงการตอกย้ำความแน่นอนฟะกอดกะฟารอ ท่านนบีบอกว่าใครก็ตามผู้ใดก็ตามที่ทิ้งละหมาดโดยเจตนาเขาคนนั้นตกมุรตัดเป็นกาเฟรนี่คือคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่คำพูดของมุนซิรไม่ใช่คำพูดของผมไม่ใช่คำพูดของใครที่ไหนทั้งสิ้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนี่คือสิ่งที่เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ให้กับคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของพวกเราลูกของเราภรรยาของเรานะครับหลานของเราหรือใครก็ตามที่เราเลี้ยงดูปูเสือเขาให้นะครับให้การดูแลพวกเขาเหล่านั้นพี่น้องหนึ่งในนั้นพี่น้องจะต้องสอนสั่งพวกเขาให้ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาด พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในซูเราะตุลมุมินูนนะครับในซูเราะห์อัลมุมินีนพี่น้องครับพี่น้องไปเปิดดูโองการแรกนะครับในซูเราะห์อัลมุมินูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงฟะฎอเอลความประเสริฐของบรรดาผู้ศรัทธาที่เขาดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดกอดอัฟละฮัลมุมินูนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงครับผมบอกกับท่านพี่น้องแล้วคำว่ากอดเข้ากับคำกริยาที่เป็นอดีตหมายถึงการเน้นย้ำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากอดอัฟละฮัลมุมินูนบรรดาผู้ศรัทธานั้นประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ศรัทธาจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่พี่น้องดูครับอายะอัลกุรอานองค์การต่อมาที่บอกกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราอัลลซีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนก็คือบรรดาที่พวกเขานอบน้อมยอมจำนนในเวลาละหมาดของพวกเขา วัลลซีนะฮุมอานิลละกวิมุอริดูนพวกเขาเหล่านั้นคือบรรดาผู้ที่ซึ่งผินหลังหรือออกห่างจากสิ่งต่างๆที่เป็นความไร้สาระ เห็นไหมครับ ทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาเรื่องของการละหมาดแบบกุชัวเนี่ยไปผูกกับสิ่งที่เป็นการศรัทธาของผู้ศรัทธาอย่างพวกเรา เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งที่พวกเราจะต้องเน้นย้ำให้กับตัวของเราให้กับลูกหลานของเราให้กับใครก็ตามที่เรารักเขา ไปบอกพวกเขาถ้าอยากจะเป็นบุคคลที่สำเร็จนะครับประสบความสำเร็จในดุนยานี้ลูกต้องละหมาด หนูต้องละหมาดลูกเธอต้องละหมาดและถามเขาด้วยพี่น้องครับว่าทำไมเธอไม่ละหมาด ทำไมลูกไม่ละหมาด ลูกเป็นอะไรทำไมพี่น้องหลายๆคนจึงไม่ละหมาดทำไมพวกเรามีอะไรขุ่นข้องหมองใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจึงทิ้งละหมาดกันอย่างหน้าตาเฉย เรามีอะไรครับมีอะไรกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้พวกเราเนี่ยทิ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระผู้เป็นเจ้าได้กำหนดให้กับประชาชาติในยุคสุดท้ายอย่างพวกเราถามเหตุผลเขาหน่อยพี่น้องครับทำไมลูกทำไมหนูไม่ละหมาดทำไมภรรยาทำไมเธอไม่ละหมาดบางทีสามีนะครับถูกถามจากภรรยาบ้างก็ได้บังทำไมบังไม่ละหมาด บังมีอะไรกับอัลลอฮ์ บังโกรธอะไรอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอะไรให้บังโกรธเคืองบังถึงไม่ยอมเคารพสักการะบังถึงไม่ยอมละหมาด ถามครับ คำถามง่ายๆคำถามสั้นๆที่มันจะคอยทิ่มแทงหัวใจของผู้ศรัทธาเพราะถ้าเป็นผู้ศรัทธาจริงๆเนี่ยนะครับ เขาต้องสำนึก ว่าเขาเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาต้องสำนึกพี่น้องครับในซูเราะห์นะครับอัลมุมินูนพี่น้องครับถัดมานะครับไปดูอายะที่เก้าถึงอายะที่สิบเอ็ดเมื่อสักครู่นี้หนึ่งถึงสามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงกล่าวในเรื่องของการละหมาดและความสำคัญของการละหมาดวัลลซีนะฮุมอะลาศอลาวาติฮิมยูฮาฟิซูนและบรรดาผู้ที่ซึ่งพวกเขาดำรงเอาไว้รักษาเอาไว้ในเรื่องราวของการละหมาดทำไมอะครับอูลาอิกะฮุมุลวาริซูน พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคนที่รักษาการละหมาดเนี่ยพวกเขาเป็นดุจดังทายาททายาทอะไรพี่น้องครับอัลลซีนะยูริซูนัลฟิรดาซะฮุมฟีฮาคอลิดูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงพวกเขาเหล่านั้นเป็นทายาทที่จะได้รับมรดกชิ้นหนึ่งที่ผมก็ต้องการพี่น้องทุกคนตรงนี้ก็ต้องการนั่นคือสวรรค์ที่สูงที่สุดสวรรค์ชั้นที่ดีที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ว่าจะให้กับบรรดาบุคคลที่รักษาการละหมาด อะไรครับพี่น้อง อัลฟิรดาส สวรรค์ที่นบีบอกว่า วี ไอ พี ที่สุดแจ๋วที่สุดก็คือสวรรค์ชั้นฟิรดาสถ้าพี่น้องจะขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้พี่น้องได้เข้าสวรรค์นบีแนะนำว่าไปเข้าชั้นนี้ ชั้นฟิรดาส ชั้นที่นบีอยู่ชั้นที่บรรดานบีอยู่ชั้นที่บรรดาคนที่ตายในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ชั้นที่บรรดาซอลิฮีนคนดีๆได้อาศัยอยู่ในนั้นพี่น้องจะได้ไปเดินชนไหลกับพวกเขาเหล่านั้นสวรรค์ชั้นฟิรดาสเป็นสวรรค์ที่ผมต้องการเป็นสวรรค์ที่พี่น้องต้องการเป็นสวรรค์ที่ผู้ศรัทธาทุกคนต้องการแต่อัลลอฮ์เอาผูกพันกับเรื่องของการละหมาด รักษาละหมาด พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน และพี่น้องจะได้ใช้ชีวิตพี่น้องจะได้อยู่ที่นั่นตามสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินนะวะดัลลอฮิฮักกอสัญญาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยเป็นหมันอัลลอฮ์บอกว่าจะให้พวกเราทั้งหลายที่รักษาการละหมาดได้ไปอยู่ได้ไปอาศัยได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นแบบสถาพรตลอดกาล เราจะไม่มีวันตาย เราจะอยู่ที่นั่นแบบบรมสุขพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอัลมาลาอิกะตุตุศ็อลลีอะลาอะฮัดิกุมมาดามะฟีมุศ็อลลา ท่านนบีบอกว่าบรรดาเทวทูตของอัลลอฮ์หรือบรรดามวลมาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขอพรให้กับคนหนึ่งในหมู่พวกท่านในขณะที่เขายังคงอยู่ในการละหมาดของพวกเขาพี่น้องมาดูครับ มาลาอิกะห์ขอดุอาอะไรให้กับพวกเรา เผื่อว่าพี่น้องจะได้ คิดได้เผื่อว่าพี่น้องจะได้สำนึกได้เผื่อว่าพี่น้องจะมีอีหม่านที่เพิ่มพูนขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยก็ยังดี พี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อมาลัมยุหะดิษ ตราบใดที่เขายังมีน้ำละหมาดตราบใดที่เขายังไม่เสียละหมาดมาลาอิกะห์จะขอดุอาให้กับคนที่ละหมาดละฮูขอให้กับคนที่ละหมาดว่ายังไงพี่น้องอัลลอฮุมมัฆฟิรละฮู โอ้อัลลอฮ์จ๋ามาลาอิกะห์ขอให้เรานะครับโอ้อัลลอฮ์จ๋าได้โปรดให้อภัยโทษกับคนละหมาดคนนี้ด้วยเถิดอัลลอฮุมมารฮัมฮูอัลลอฮ์จ๋าได้โปรดพระองค์ได้โปรดเมตตาคนคนนี้ด้วยเถิดพี่น้องอัลลอฮุอักบัรกะบีรอ พี่น้องเชื่อไหมครับท่านอิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้อธิบาย นะครับนักวิชาการมุฟัสซิรีนได้อธิบายคำว่าอัลลอฮุมมัฆฟิรละฮูคือสองสิ่งที่เป็นความปรารถนาสูงสุดของพวกเราทุกคนในดุนยานี้การที่พี่น้องเป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาที่ทำผิดในทุกเมื่อเชื่อวันพี่น้องครับ มาลาอิกะฮ์ขอดุอาให้กับเราอัลลอฮ์อัลลอฮุมมัฆฟิรละฮูขอดุอาอภัยโทษให้กับคนคนนี้ด้วยหมายถึงอะไรการอภัยโทษเราแปลว่าอภัยโทษอภัยโทษอภัยโทษบางคนก็ยังไม่เข้าใจประเด็น การอภัยโทษตรงนี้พี่น้องรู้ไหมครับ นั่นคือการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดึงเราออกจากนรกยะฮันนัม การอภัยโทษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีให้กับคนที่ละหมาดหมายถึงพระองค์ลากคนคนหนึ่งออกจากไฟนรกออกจากการโดนลงโทษออกจากการทนทุกข์ทรมานในนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่แค่อภัยโทษพี่น้องฟังแล้วก็ผ่านไปไม่ใช่พวกเราตรงนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยว่าชื่อของผมเนี่ยถูกแปะอยู่ในนรกหรืออยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่การที่เราได้รับสิทธิ์ดึงชื่อออกจากไฟนรกนั่นคือความโปรดปรานที่สุดของบรรดาผู้ศรัทธาพี่น้องได้รับการอภัยโทษพี่น้องไม่ต้องเข้านรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับในอาคิเราะห์มันมีอยู่สองที่ที่พี่น้องจะไป หนึ่งคือนรกสองคือสวรรค์ถ้าพี่น้องดึงถูกดึงออกจากนรกพี่น้องจะไปไหนไม่ต้องบอกต่อครับมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เลยและนักวิชาการอธิบายต่อพี่น้อง บรรดามวลมาลาอิกะฮ์อัลลอฮุมมารฮัมฮู อัลลอฮ์จ๋าเมตตากับเขาหน่อยคนเนี้ยคนที่ละหมาดหมายถึงพระองค์จะให้เกียรติพี่น้องด้วยกับการให้พี่น้องได้รับสวรรค์เมตตากับท่านพี่น้องด้วยกับการที่ทำให้พี่น้องได้เข้าสวรรค์ของพระองค์พี่น้องครับนี่คือคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในการบันทึกของอิหม่ามอัลบุคอรีเป็นหะดีษซอฮีฮ์เกรด เอ พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน ลองดูนะครับเวลาที่พูดถึงการละหมาดโอ้โหเยอะแยะเลยพะเลอพะเลอเลยพี่น้องครับมีอะไรบ้างล่ะผมไปรวบรวมแล้วก็สรุปมาให้กับท่านพี่น้องเข้าใจภายในระยะเวลาที่ถูกกำหนดเอาไว้เรื่องของการละหมาดพี่น้องครับผมไปรวบรวมเรื่องต่างๆที่เป็นทั้งซุนนะห์แล้วก็เป็นทั้งฟัรดูในขณะละหมาด การละหมาดนะครับเรื่องอาบน้ำละหมาดมันเป็นเรื่องของก่อนก่อนก่อนละหมาดแต่ในขณะละหมาดอันนี้คือละหมาดคนเดียวนะพี่น้อง ประเด็นที่หนึ่งเวลาที่พี่น้องละหมาดพี่น้องต้องรู้เลยนะครับว่าเราต้องยืนตรงหันหน้าไปทางกิบละห์ ประการที่สองเจตนาทำการละหมาดวักตูใดเพื่อใครประการที่สามกล่าวตักบีรตุนอิหรอมประการที่สี่ครับกอดอก ประการที่ห้าครับอ่านดุอาอิสติฟตะหรือว่าดุอาอิฟติตะที่เรารู้จักกันดีประการที่หกกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมประการที่เจ็ดอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วกล่าวอามีนในช่วงท้ายของซูเราะห์ประการที่แปด อ่านซูเราะห์หรืออ่านอายะห์หนึ่งจากอัลกุรอานประการที่เก้าการรุกัวก็คือการก้มโค้งประการที่สิบกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาซีมสามครั้งในขณะรุกัวประการที่สิบเอ็ดเรยจากเงยจากรุกัวพร้อมกับกล่าวซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะฮูประการที่สิบสองให้ยืนสงบนิ่งเขาเรียกว่าอัลอิอติดาลนะครับแล้วกล่าวร็อบบะนาวะละกัลฮัมดุประการที่สิบสามก้มลงไปสุญูดพร้อมกับนะกล่าวคำว่าอัลลอฮุอักบัรแล้วก็ในขณะสุญูดประการที่สิบสี่นะครับกล่าวซุบฮานะร็อบบิยัลอาลาสามครั้งในขณะสุญูดเลยเงยขึ้นมาจากสุญูดประการที่สิบห้าพร้อมกับกล่าวอัลลอฮุอักบัรแล้วก็นั่งระหว่างสองสุญูดเป็นประการที่สิบหก นะครับแล้วก็ประการที่สิบเจ็ดกล่าวร็อบบิลฟิรลีร็อบบิลฟิรลีนะครับในขณะนั่งระหว่างสองสุญูดสิบแปดครับสุญูดครั้งที่สอง สิบเก้าเริ่มต้นรอกะอะห์ที่สอง ยี่สิบนั่งตะชะฮุดครั้งแรกยี่สิบเอ็ดกล่าวดุอาตะชะฮุดครั้งแรกยี่สิบสองลุกขึ้นละหมาดให้ครบจำนวนรอกะอะห์ในเวลาละหมาดนั้นๆยี่สิบสามนั่งตะชะฮุดครั้งสุดท้ายยี่สิบสี่กล่าวตะชะฮุดและศอลาวาตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก่อนให้สลามยี่สิบห้ากล่าวสลามพร้อมกับหันหน้าไปทางด้านขวา ยี่สิบห้าประการนี้เป็นทั้งฟัรดูแล้วก็เป็นทั้งสุนนะห์พี่น้องครับย้อนกลับไปคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลู กะมารอไอตุมูนีอุศ็อลลีพวกท่านทั้งหลายจงละหมาดเชกเช่นเดียวกับที่ฉันละหมาดยี่สิบห้าประการทั้งหมดนี้พี่น้องครับผมมีหลักฐานยืนยันไม่ว่าจะเป็นจากอัลกุรอานหรือจากหะดีษซอฮีฮ์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอื่นจากนี้ผมไม่รับประกันแต่ทั้งหมดยี่สิบห้าประการที่กล่าวมามีหลักฐานยืนยันจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครที่ทำขาดจากนี้ใครที่ทำเกินจากนี้อันนี้ไม่รับประกันแต่สิ่งที่รับประกันคือยี่สิบห้าประการที่ผมได้สรุปมาให้กับท่านพี่น้องในวันนี้พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน เวลาพูดถึงเรื่องนี้ประเด็นพูดคุยเนี่ยมันเยอะคราวนี้คนละหมาดไม่ใช่ประเด็นแล้วครับเราทุกคนในที่นี้ละหมาดกันหมดแต่ละหมาดอย่างไรละหมาดแบบไหนละหมาดแบบนบีหรือละหมาดแบบใครตรงนี้สำคัญถ้าพี่น้องนะครับไปศึกษาเรื่องราวที่เป็นหลักศาสนบัญญัติของอิสลามพี่น้องครับพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สอดคล้องกับคำพูดของอัลลอฮ์และรอซูลให้ได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่จะเป็นการรับประกันว่าพี่น้องได้ทำเหมือนนบีเช่นเดียวกับที่นบีได้สั่งใช้ให้พวกเราทำพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านมันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเรา เวลาที่เราเรียกเรียกลูกเรียกหลานของเราละหมาดพี่น้องครับมันจะมีคุณลักษณะบางประการที่ไม่พึงประสงค์ที่ศาสนาก็พยายามสั่งห้ามและพยายามตักเตือนพวกเราเอาไว้เพราะละหมาดของเรากับละหมาดของคนประเภทนี้มันต่างกันในอายะห์กุรอานโองการหนึ่งพี่น้องครับในซูเราะตุนนิสาโองการที่หนึ่งร้อยสามขอมาอัฟครับใน นะครับในโองการที่ในซูเราะห์อันนิสาโองการที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวพี่น้องครับดูคนกลุ่มนี้ครับอินนัลมุนาฟิกีนะยุคาดิอูนัลลอฮะวะฮุมยุคาดิวะฮุมคาดิอูฮุมวะอิซากามูอิลัสศอลาติกามูกุซาลายูราอูนันนาสวะลายัซกุรุลลอฮ์วะลายัซกุรูนัลลอฮะอิลลากอลีลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงแท้จริงบรรดาผู้ที่กลับกลอกบรรดาบุคคลที่เป็นมุนาฟิก เป็นผู้ที่หน้าไหวหลังหลอกนะครับพวกนี้เนี่ยกำลังหลอกลวงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าอะไรครับยุคอดิอูนแปลว่าพวกเขากำลังหลอกลวงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหลอกลวงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุวะคอดิอูฮุมแต่ทว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละกำลังหลอกพวกเขาวะอิซากอมูอิลัสศอลาเวลาที่พวกเขาลุกขึ้นไปทำการละหมาดกอมูกุซาลาเขาจะไปทำการละหมาดแบบเกลียดค้าน จะไปทำการละหมาดแบบไม่มีความ กระปี้กระเป๋าไม่มีศรัทธาที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคนพวกนี้ยูรออูนันนาสชอบละหมาดให้ผู้คนได้เห็นชอบโชว์คนวะลายัซกุรูนัลลอฮะอิลลากอลีลาและพวกเขามีลักษณะหนึ่งก็คือไม่จะไม่ได้กล่าวลำลึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเว้นแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นพี่น้องครับลองพิจารณานะครับลองดูนะครับว่าลูกหลานของเราหรือตัวเราเองเนี่ยเวลาที่ลุกขึ้นไปละหมาดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีคุณลักษณะเช่นไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษซอฮีฮ์ที่อยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมบอกว่ายังไงครับอินนะอัซกอละศอลาตินอะลัลมุนาฟิกีนะศอลาตุลอิชาอิวะศอลาตุลฟัจรีแท้จริงการละหมาดที่เป็นความหนักหน่วงหนักอึ้งสำหรับคนที่เป็นมุนาฟิกนั้นก็คือการละหมาดสองเวลาด้วยกันที่จะเป็นภาระกับคนที่เป็นมุนาฟิกหนึ่งคือการละหมาดอิชาบ้านเราเรียกอิซอ สองก็คือการละหมาดฟะญัรบ้านเราเรียกซุบฮ์ สองเวลาละหมาดเนี่ยเป็นเวลาที่สร้างความเกลียดค้านให้กับตัวของเราลูกหลานของเราหรือมุสลิมทั่วๆไป ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับ ถ้าคนคนหนึ่งนะรู้ว่าความสำคัญของการละหมาดอิชาการละหมาดฟะญัรมันสำคัญขนาดไหนเนี่ยท่านนบีบอกว่ายังไงแต่หากแม้นว่าเขาจะคลานมาละหมาดเขาก็ต้องมา เขาก็ต้องมาแต่มันจะเป็นภาระอันหนักอึ้งสำหรับบรรดาผู้ที่ เป็นมุนาฟิกบรรดาผู้ที่กลับกลอกหน้าไหว้หลังหลอกพี่น้องมาดูลักษณะอีกประการหนึ่งติลกะศอลาตุลมุนาฟิกีนั่นคือการละหมาดของบรรดามุนาฟิกท่านนบีบอกในบางบทในบางริวายะห์ท่านนบีพูดแบบนี้ซ้ำกันถึงสามครั้งติลกะศอลาตุลมุนาฟิกยะจลิซุยะรกุบุอัชชัมชะ ฮัตตาอิซากานะบัยนะกรนิชัยฏอนการละหมาดของผู้ที่กลับกลอกเนี่ยพี่น้องครับท่านนบีบอกเอาไว้การละหมาดของคนที่เป็นมุนาฟิกเนี่ยยะจลิซุยะรกุบุชชัมส์เขาจะนั่งมองดวงอาทิตย์ที่มันลับขอบฟ้าดวงอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกแล้วนั่งดูอยู่นั่นน่ะไบนะกรนะไบนะกรนะยิชัยฏอนจนกระทั่งถึงระหว่างสองเขาของชัยฏอนตรงนี้นักมุฮัดดิซีนบอกก็คือใกล้ดวงอาทิตย์จะตก รอจนกระทั่งดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วยังไงต่อครับก็มาฟานะฟานักกรหะอัรบะอันแล้วก็รีบไปละหมาดสี่รอกะอัตด้วยกันลายัซกุรุลลอฮะฟีฮะอิลลากอลีลาไม่ได้นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเว้นแต่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นี่คือคุณลักษณะของคนที่ถูก ให้คุณลักษณะว่าเป็นมุนาฟิกเป็นผู้กลับกลอกเกลียดค้านในการละหมาดประวิงเวลาในเรื่องของละหมาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งละหมาดอิชาและละหมาดซุโบฮ์ถ้าเรามีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้ระวังให้ดีพี่น้องครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนี่คือสิ่งหนึ่งครับที่ผมได้หยิบยกมาให้กับท่านพี่น้องเพื่อที่จะได้เป็นบทเรียนให้กับท่านพี่น้องทุกท่านที่นี่ผมหวังกับท่านพี่น้องทุกๆคนที่นี่ที่จะไปบอกต่อสิ่งต่างๆที่ได้ยินในวันนี้ให้กับลูกหลานของท่านพี่น้องให้เห็นถึงความประเสริฐของการละหมาดให้รู้ถึงอันตรายของคนที่ทิ้งละหมาดให้เห็นถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่กลับกลอกในเรื่องของการละหมาดเพราะว่าประโยชน์ของการละหมาดนี่พี่น้องครับผมสรุปมาให้กับท่านพี่น้องนะครับใครที่รักษาการละหมาดใครที่ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดเขาจะเป็นบุคคลที่เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะเป็นบุคคลที่เป็นที่คนที่อยู่ในหัวใจของบรรดาปวงชน คนที่รักษาการละหมาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขจัดสิ่งต่างๆออกจากตัวเขาดุจดังเช่นที่พระองค์ได้กล่าวนะครับอินนัสศอลาตะตันฮาอานินฟะฮชาอิวัลมุงกัรแท้จริงการละหมาดมันจะช่วยยับยั้งสิ่งที่เป็นความชั่วช้าเลวทรามและความลามกอนาจาร ใครที่ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเขาให้ผ่านพ้นบททดสอบต่างๆใครที่ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบผู้ศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์จะตอบรับคำวิงวอนทุกๆคำวิงวอนของพวกเขาใครที่ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดอัลลอฮ์จะให้เขาได้อยู่บนทางนำที่เที่ยงตรงและใครที่ดำรงเอาไว้ซึ่งการละหมาดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาประสบความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ แล้วทำไม พวกเรายังทิ้งละหมาดกันอยู่ ทำไมลูกหลานของพวกเรายังไม่สนใจเรื่องของการละหมาด